คุณผู้ชมคะมีเรื่องราวของชายวัย เจ็ดสิบ ปีนะคะ ที่แต่งงานกับผู้หญิงวัยแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองแต่ปรากฏว่าผูกข้อไม้ข้อมือทำพิธีเรียบร้อย
อืม ครับ
หนึ่งเดือนหลังจากนั้น ผู้หญิงไปมีแฟนใหม่อ่ะ
อืม
ผู้ชายคนนี้บอกผู้หญิงปันใจไปให้คนอื่นทำให้ตัวเองเนี่ยโอ้โหชอกช้ำเหลือเกินนะคะ
ครับ
แล้วเห็นบอกว่าทรัพย์สินต่างๆนะ มีการลงทุน ซื้อหมูซื้อไก่ให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเลี้ยงมากกว่า
อืม
สองแสน บาท
ครับ
ตอนนั้นก็ทุ่มทุนเต็มที่
เออ
ทำไมมาทิ้งเขาไปแบบนี้นะคะ ส่วนฝั่งผู้หญิงเอง คือล่าสุดเนี่ยออกมาให้ข้อมูลอีกแบบนึงบอกว่าที่ต้องขอแยกทางเพราะว่าถูกสามีวัย เจ็ดสิบ ปีเนี่ย
อืม
ดูถูกตลอดเวลา เธอบอกเธออยู่แบบนี้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
เอาลองฟังแต่ละฝ่ายก่อน เริ่มจากฝ่ายชายละกันอายุ
ครับ
เจ็ดสิบ ปีค่ะ เปิดเผยเรื่องราวสุดชอกช้ำบอกว่าถูกหญิงสาวอายุ สิบเก้า ปีหลอก คือหลอกทั้งเงินหลอกทั้งใจจนหมดตัวนะคะ
อื้อฮือ
สุดท้ายผู้หญิงหนีไปอยู่กับแฟนใหม่ โดยวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาตัวเองไปทำพิธีสู่ขอ ผูกแขนกับพ่อแม่ของสาววัย สิบเก้า ด้วยสินสอดเป็นเงินสด สองหมื่น บาท ทองคำ หนึ่ง บาท จากนั้นค่ะก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านของผู้หญิง
เออ
ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ย ภรรยาวัย สิบเก้า ปี บอกว่าขอให้ลงทุนเลี้ยงหมู ห้าสิบ ตัวแล้วก็เลี้ยงไก่อีก
อืม
ห้าร้อย ตัวให้หน่อย ลงทุนค่าใช้จ่ายตรงนี้
ครับ
รวมถึงขอให้ซื้อโทรศัพท์ ไอโฟน สิบสาม ในราคา สองหมื่น บาทให้หนึ่งเครื่อง
อา
ทีนี้เนี่ย คือแต่งงานกัน หนึ่ง เดือน แต่เขาบอกว่าอยู่กินกันจริงๆเนี่ยแค่ ห้า วันเท่านั้นนะคะ
ครับ
ภรรยาก็เริ่มเปลี่ยนไป กลางคืนแอบหนีไปเที่ยวบ้าง ไม่กลับบ้านบ้าง กลับเช้าบ้าง ทำพฤติกรรมแบบนี้อยู่ตลอด ตัวเองก็คอยโทรตามค่ะ จนครั้งล่าสุด ภรรยาสาวตอบกลับมา คำตอบเนี่ยเขาบอกถึงขั้นน้ำตาตกใน เพราะภรรยาบอกว่าตอนนี้ไปอยู่กับแฟนใหม่แล้ว
อืม โอ้โฮ
คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยบอกชอกช้ำอย่างหนักนะคะ หวังว่าจะได้แต่งงานมีชีวิตคู่ช่วยกันทำมาหากิน ตัวเองป่วยเป็นโรคเกาต์ก็หวังจะฝากผีฝากไข้ โดนแบบนี้มันจุกอก ลองฟังดูค่ะ
อืม
ได้สี่ห้าวันเขาก็หนีไป เงินค่าผูกแขนมั่งเขาชวนลงทุนเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรก็ เลี้ยงหมู ก็รวมยอดก็ประมาณ สองแสนกว่าบาท
แล้วทำไมคุณตาถึงคิดว่าสาวคนนี้หลอกคุณตาคะ
ก็ ผมก็ไปอยู่เขาเขาก็ไปไปไม่ยอมเพราะเขา ไอ้สั่งเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่แล้วเขาก็ เอาสั่งเอาหมูมาแล้วหมูไก่มาแล้วเขาก็หนีไป หนีไปไม่ยอมมาเลยผมก็โทรตั้งหลายเที่ยว เขา <coughs> ก็ไม่ยอมกลับมา มารู้อีกทีเขาก็ไปอยู่กับผัวใหม่เขา เขาก็ยอมรับผัวใหม่เขาก็รับโทรศัพท์ด้วย
โอ้ ไปอยู่กับสามีใหม่
โอ้
สามีใหม่รับโทรศัพท์ด้วย
ค่ะ
ยิ่งเจ็บช้ำน้ำใจเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
เป็นยังไงล่ะคะ
แล้วตัวสามีวัย เจ็ดสิบ ปีท่านนี้นะครับ หลังจากเกิดเรื่องก็บอกว่ามานั่งทบทวน แล้วคิดว่าตัวเองน่าจะถูกหลอก เสียทั้งเงินค่าสินสอด แล้วก็ค่าลงทุนเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไปกว่า สองแสน บาทนะครับ อีกทั้งภรรยาสาววัย สิบเก้า ปี ยังเอารถมอเตอร์ไซค์ไปใช้ เพราะฉะนั้นทางเนี่ยเจ้าบ่าววัย เจ็ดสิบ ปีเนี่ยก็เลยตัดสินใจไป ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองการุงนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ เออหลังจากนั้นอีกไม่กี่วัน อดีตภรรยาวัย สิบเก้า ก็นำรถมอเตอร์ไซค์มาคืนให้ แล้วตัวของสามีวัย เจ็ดสิบ นะครับ ทิ้งท้ายบอกว่าเจ็บใจมากนะ อยากฝากไปถึงอดีตภรรยาวัย สิบเก้า ว่าอย่าไปหาทำแบบนี้กับใครอีก มันบาป ขอให้ทำกับเขาแค่คนเดียวพอ อ่ะลองฟังเสียงนะครับ
ก็ซื้อโทรศัพท์ไอโฟนให้ หนึ่งเครื่องสองหมื่นบาท แล้วยังจะมาทิ้งป๋าไปอีกไงป๋าเจ็บใจมาก ที่ โดนน้องหลอก และอยากจะขอให้สื่อเนี่ยช่วยบอกกับเขาด้วย
เออเนี่ยพอผ่านมารู้สึกว่าถูกหลอกนะอยากได้ของคืนนะครับ
ค่ะ
คราวนี้มีเพื่อนของสามีวัย เจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ ก็มาคอยปลอบใจ แต่มาลักษณะแบบมากระเซ้าเย้าแหย่คุณจอยนะฮะ แล้วก็เหมือนกับมาเตือนทั้งตัวสามีวัย
อืม
เจ็ดสิบ คนนี้ แล้วก็คนอื่นด้วยนะครับ ว่าใครที่อายุรุ่นนี้แล้ว หมายถึงอายุรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ย เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีเนี่ยนะฮะ อย่าไปติดเด็กเลย ถ้าจะติดหญิงหรือจะมีคนรักใหม่เนี่ยขอให้เป็นคนรุ่นเดียวกันดีกว่า จะได้ไม่โดนหลอก
อ้อ
เออมาเตือนเพื่อนแบบนี้อ่ะ
นี่อันนี้มาปลอบใจใช่ไหมคะ
มาปลอบใจ มาปลอบใจ
ค่ะ อะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ผู้สื่อข่าวเดินทางไปพบกับสาวอายุ สิบเก้า ปีคนนี้ เธอเปิดเผยอย่างนี้ค่ะว่าหลังจากแต่งงานเนี่ย สาเหตุที่ทนอยู่กับสามีไม่ได้ เพราะว่าโดนสามีดูถูกตลอด คือเวลาตัวเองจะออกไปทำธุระที่ไหน เธอบอกว่าก็ไปไม่ได้ เหมือนเขาก็จะไม่ให้ไป
อืม
รู้สึกไม่อิสระ สุดท้ายทนไม่ไหวก็เลยขอแยกทางนะคะ ส่วนเรื่องเงินแล้วก็เรื่องมือถือเนี่ย เอาด้วยความที่สามีให้ด้วยเสน่หา ตัวเองบอกตัวเองไม่เคยบังคับนะ
อ่า
ส่วนเรื่องหมู ห้าสิบ ตัวกับไก่ ห้าร้อย ตัว เอ่อ ก็ขอให้สามีเอาคืนไปเลยละกัน
อ๋อ ให้คืนได้เลย
เพื่อที่ทุกอย่างจะได้จบ เพราะก็ยอมรับตรงๆว่า
อืม
อ่ะ ตอนนี้ตัวเองก็มีแฟนใหม่แล้วค่ะ
คุณตาเขาอะดูถูกหนูค่ะ เขาแบบว่าเขาพูด ยังไงอะ หนูอะยอมรับค่ะว่าหนูอะขอตังค์เขาเนาะแต่ไม่ได้บังคับเขาค่ะ เขาพูดหนูกลับมาว่าคนอย่างเธออะแค่หาตังค์ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอะก็ได้แล้ว ค่ะ เขาพูดกับหนูอย่างนี้ค่ะ
อืม ก็คือเป็นคำดูถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูแบบหนูไม่โอเคเลยค่ะ อยากจะฝากถึงตาว่า ถ้าตาอยากได้อะไรอะตาก็พูดกับหนูเลยค่ะ หนูให้ทุกอย่างหมดอะค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ขอให้จบกันด้วยดี
แล้ว
ไม่ต้องมายังไงอะมายุ่งกับหนูอีกอะค่ะ
อ่ะ
เออ ขอให้จบกันด้วยดี
เรียกได้ว่า ก็ตัดขาดอะค่ะเราเห็นบอกตอนแรกมอเตอร์ไซค์ที่คุณตาไปแจ้งความอะ
อืม ครับ
ฝั่งผู้หญิงบอกว่าความจริงเคยถามแล้วนะว่าจะเอาคืนไหม
อา ครับ
แต่ตอนนั้นบอกไม่เอาคืนนี่สุดท้ายไปแจ้งความอะตอนนี้ทุกอย่างเอาคืนไปยกเว้นสินสอดใช่ไหมกับโทรศัพท์มือถือนะที่ให้ด้วยเสน่หา
อืม ครับ อา อะ ก็หวังว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดีนะครับ